ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อ วัน ที่สิบสองที่ผ่านมา เป็นวันแม่ ในวันนี้ เพื่อความสมบูรณ์ แห่งความรู้ ในทางพระพุทธศาสนา อาตมาภาพ จึงขอนำเอาพระสูตร ที่พระพุทธเจ้า ตรัสถึงเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ มาอ่าน ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ฟัง รวดเดียวจบ แล้วก็จะได้บรรยายเพิ่มเติมต่อไป พระสูตรดังกล่าว มาจากพระไตรปิฎก ฉบับบาลีสยามรัฐ เล่มที่ยี่สิบเอ็ด พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสาม อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต หน้าที่หกสิบเก้าถึงหกสิบเก้า ชื่อพระสูตรว่าสพรหมสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มารดาและบิดา เป็นผู้อันบุตรทั้งหลาย ของตระกูลเหล่าใด บูชาแล้วภายในเรือน ตระกูลเหล่านั้น ชื่อว่ามีพรหม มารดาและบิดา เป็นผู้อันบุตรทั้งหลาย ของตระกูลเหล่าใด บูชาแล้วภายในเรือน ตระกูลเหล่านั้น ชื่อว่ามีบุรพาจารย์ มารดาและบิดา เป็นผู้อันบุตรทั้งหลาย ของตระกูลเหล่าใด บูชาแล้วภายในเรือน ตระกูลเหล่านั้นชื่อว่ามีบุรพเทพ มารดาและบิดา เป็นผู้อันบุตรทั้งหลาย ของตระกูลเหล่าใด บูชาแล้วภายในเรือน ตระกูลเหล่านั้น ชื่อว่ามีอาหุเนยยบุคคล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำว่าพรหม บุรพาจารย์ บุรพเทพ อาหุเนยบุคคล นี้เป็นชื่อของมารดาและบิดา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดา เป็นพี่ผู้มีอุปการะมาก เป็นผู้ประคบประหงมเลี้ยงดูบุตร เป็นผู้แสดงโลกนี้แก่บุตร มารดาและบิดา ผู้อัน ผู้อนุเคราะห์แก่บุตร ท่านเรียกว่าพรหม บุรพาจารย์ และอาหุนยบุคคล ของบุตรทั้งหลาย เพราะเหตุนั่นแหละ บุตรผู้เป็นบัณฑิต พึงนอบน้อมสักการะ ท่านด้วยข้าว น้ำ ผ้านุ่งห่ม ที่นอนที่นั่ง อบกายให้อาบน้ำ และชำระเท้า เพราะเหตุที่บุตรผู้เป็นบัณฑิต ได้บำรุงบำเรอ ในมารดาและบิดา บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญเขา ครั้นเขาละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมบันเทิงในโลกสวรรค์ จบสูตรที่สาม พระสูตรนี้ก็มีความสั้น ต่อไปนี้ จะได้ขยายความ นัยยะ แห่งพระสูตรทั้งหลาย ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ข้อความแรกกล่าวว่า บิดามารดา ที่บุตรบูชาในเรือน เรียกว่าเป็นพระพรหม ก็คือเรือนใด บูชามารดาบิดา เรือนนั้น จะชื่อว่ามีพระพรหมประจำเรือน ฉะนั้นเรือนใดต้องการที่จะมีพระพรหม เราก็บูชา บิดามารดา ก็คือบูชาทั้งอย่างมีชีวิตอยู่ ด้วยการให้ข้าวให้น้ำให้ผ้าให้ยานให้การดูแล ถ้าหากท่านล่วงลับไปแล้ว เราก็บูชาด้วยการรำลึกนึกถึง ทำบุญอุทิศไปให้ นี่ชื่อว่าบูชา ต่อไป มารดาบิดาเป็นบุตรทั้งหลาย ในตระกูลเหล่าใดบูชาแล้วภายในเรือน ตระกูลเหล่านั้นเรียกว่ามีบูรพาจารย์ อืมก็คือเมื่อเราเคารพสักการะ บูชา บิดามารดา ก็ชื่อว่าบิดามารดานั้นมีครูหรือครอบครัวนั้นมีครูเพราะพระพุทธเจ้ายกย่อง บิดามารดาว่าเป็นครูของลูกเป็นครูคนแรกของลูก เพราะเป็นผู้สอนภาษา สอนการสื่อสาร สอนศีลธรรมสอนการทำมาหากินสอนการดำรงชีวิตให้ ต่อไป บิดามารดาชื่อว่าเป็นบุรพเทพ ก็คือเป็นเทวดา คนแรกของลูก ที่เรียกว่าเป็นเทวดา เพราะเนื่องมาจากว่า ท่านเป็นผู้คอย ปกป้อง คุ้มครอง ดูแล บุตรทั้งหลาย ให้พ้นจากอันตราย ต่อจากนั้น พ่อแม่ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกเพราะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ควรแก่การบูชาด้วยข้าว ด้วยน้ำ นี่คือสถานะ ของบิดามารดา สุดท้ายพระพุทธเจ้ามีบทสรุปว่า เพราะเหตุใด เราจึงเรียก บิดามารดา ว่าเป็นพระพรหมบ้าง เป็นบุรพาจารย์บ้าง เป็นเทวดาบ้าง ที่เป็นเช่นนั้น คำตอบเพราะมีอุปการะมาก เป็นผู้เลี้ยงดูบุตรเป็นผู้แสดงโลกนี้แก่บุตร คำว่ามีอุปการะมาก ไม่สามารถที่จะพรรณนาได้ว่า มีมากมายเพียงใด ดังในบทกวีที่ว่า จะเอาโลกมาทำปากกา จะเอานภามาทำกระดาษ เอาน้ำหมึกในมหาสมุทรวาด ประกาศพระคุณไม่พอ อันนี้ก็คือมีคุณูปการะมาก เพราะเป็นผู้ให้อะไร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอุ่นกายใจ เป็นผู้ให้อะไรอะไรไม่รามือ ยามป่วยไข้ท่านก็ให้การรักษา เติบโตมาท่านก็ส่งเรียนหนังสือ ลูกต้องการตำราท่านหาซื้อ ลูกปรึกษาหารือท่านยินดี นี่เป็นตัวอย่างของคุณูปการะ ส่วนที่มากไปกว่านั้น ก็ขอให้ทุกคนที่มีแม่ ได้ลองคิดลองนึกลองตรึกลองตรองดูซิว่า ท่านมีคุณูปการะกับเราเพียงใด เป็นผู้ประคบประหงม คำว่าประคบประหงมแปลว่าทำแบบนิ่มนวล treat politely คือดูแลอย่างนิ่มนวลด้วยความสุภาพอ่อนโยนไม่กระโชกโคกฮาก ทุกอย่างเป็นไปอย่างนิ่มนวล เพื่อที่จะให้ลูกไม่มีทุกข์ เป็นผู้แสดงโลกนี้แก่บุตร ถ้าหากบิดามารดา ไม่ให้กำเนิดเราเสียแล้ว มีหรือที่เราจะเห็นในดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ดวงดาว มีหรือที่เราจะเห็นภูเขา แม่น้ำ ทะเล สายลม แสงแดด หรือมีหรือที่เราจะเห็นสิ่งสวยงามอื่นๆ ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นท่านชื่อว่าเป็นผู้แสดงโลกนี้แก่บุตร ฉะนั้นบุตรผู้เป็นบัณฑิต ตรงนี้เน้นว่าเป็นบัณฑิต พึงสักการะบูชา ฉะนั้นการเลี้ยงพ่อแม่ได้ชื่อว่าสักการะบูชา ด้วยข้าว ด้วยน้ำ ด้วยผ้าห่ม ที่นอน ที่นั่ง ให้อาบน้ำ ชำระเท้า นี่คือพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เอง Today I have read the Buddhist scripture on the topic of the contribution of our parents taught by the Buddha. The Buddha raised or praised the parents at the Brahma. The Brahma in India means God. Why the Buddha called uh, the parents at Brahma? Because it is as same as the Brahma who created the world, created all beings, but for the parent, uh, they are called God because they created the kids or sons and daughter. Sons and daughter are created by our parents. They do not only create the kids or the sons and daughters, but they look after very well, treat very polite, and take care on the step of life. They give housing, food, clothes, medicine, and I can say infinity giving to the kids. Then by this way, the Buddha prays at Brahman or God who create and take care about the kids. The Buddha also called and praised the parents alike the first teacher, because parents can teach about linguistics, We call about mother tongue because we study the language at first from mother. For my mother tongue is Thai language, so I can speak Thai very fluently than English because Thai language is my mother tongue. My mother teach me about linguistics. My mother teach me about communication. How can I communicate to other people politely and effectively? How to pronounce, how to speak, how to communicate, how to represent what I feel to other people who are my friend, or my teacher, or monks, or the elder people. How can I treat, how I can speak in the proper manner, in the proper way. Our parents teach me the social study, how to treat, how to communicate, how to pay respect to the elder people, to other people, how to treat other people with politely. And they also teach me cooking, how to cook well, what's the, what the healthy food that contribute or useful for living. They teach us. And all the subjects for surviving are taught by our parents, so the Buddha called them as a teacher. The Buddha also called them as a deva or divinity, because the deva or divinity save human being from danger. And also our parents try to save uh, sons and daughters from the danger, both in the short time or in the long run. In the short time, and they try to feed very well, they try to nurture very well, they try to looking, look after very well. In the short run, in the long run, they try to educate, to teach how to cook, how to work, how to farm, how to plow, and then right now they send kids to the school for gaining the study or knowledge to use for living in the long run.
Uh, this is the position or the status of the parents described uh, by the Buddha. And then the Buddha said the question why uh, you must uh, take care in turn about your parents, because our parents have more contribution in our life, or I can say our parents have infinity contribution that right now everybody can go and remind or remember what uh, the parents had done for you from the childhood and from adult or even now. So because they treat us very well and polite, we should pay respect, we should uh, do the worship them. Uh, we, we should take uh, care them in turn. Especially the Buddha said, uh, they look after us and we must look after them in turn, both physically and spiritually. And the second, we should have time to help them in own activity. The third, we should try to continue goodness done by them or by family. And we should practice well in a good action, speech and thinking in order to continue goodness and take the heritage, both material and spiritual heritage from family. And the Buddha pointed that after they pass away, we try to dedicate the merit of goodness to them. This is from the Buddhist scripture described by the Buddha. And I would like to say sorry if my talking to disturb you or interrupt you. And I would like to say thank you for you all to pay attention and participate, remembering the contribution uh, that had uh, been done or had done by our parents. นอกจากนี้อาตมาก็ยังมีประกาศสำหรับพี่น้องชาวกริฟฟิธพาร์คซึ่งส่งข่าวมาจากคุณโยมจุไร ฝ่ายการเงินของวัดพุทธปัญญา ให้รายงานพี่น้องชาวกริฟฟิธพาร์คดังต่อไปนี้ การบริจาคเงินของโครงการรักโลกรักน้อง อาจารย์ดอกเตอร์พระมหาจรรยา สุทธิญาโณ ได้ขอให้ ถอนเงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย สี่หมื่น บาท สำหรับบริจาคให้โรงเรียนและ สถาบันศาสนาดังต่อไปนี้ หนึ่ง บริจาคแก่ค่ายคุณธรรม วัดอุโมงค์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพล แก่พระภิกษุสามเณร หลายรูป ซึ่งทำหน้าที่สอนอบรมเยาวชน ณสถานที่นั้น ประการที่สอง บริจาคให้โรงเรียนบ้านตุงติง ดั้งเดิมเราจะซื้อถาดไปให้ แต่บัดนี้ได้รายงานว่ามีผู้บริจาคแล้ว จึงบริจาคเงินสด ให้บ้านตุงติง อำเภออมก๋อย ตำบลอมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สาม โรงเรียนบ้านยางแก้ว ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จึงเรียนมาให้ญาติโยมที่ช่วยกันนำขวดนำกระป๋องมาบริจาค จึงเรียนให้ญาติโยมที่ช่วยกันแยกขวดแยกกระป๋องได้ทราบ จึงเรียนมายังโยมพะเยา โยมเคน และสหายธรรมทั้งหลายที่ช่วยกันขายและเก็บเงิน บัดนี้ความรักของท่านกำลังอยู่ถูก transfer ไปยังยอดดอย เพื่อเป็นค่าอาหารกลางวันแด่พี่น้องแด่น้องๆผู้หิวโหย เพื่อสนับสนุนพระทำงานในทางศาสนา ท่านที่เห็นชอบด้วย กรุณาสาธุการขึ้นสามครั้งด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอบคุณครับ